เอา
โอ้แต่ละคน
โอ้ย
โอ้ตายตาย
สวัสดีพี่หมูหยองครับผม
สวัสดีครับ โอ้ ว่ากูพ่อมึงมีพวงหนึ่งนะเจอหมวก พี่ฮอตโอ้แทนที่จะถือบักเงาะว่าเป็นบักพร้าว
บักพร้าวมาบักพร้าววันนี้มาเจอกับนักแข่งระดับโลกเฮ้ย
โอ้โห เอาระดับประเทศกับพ่อ
โคตรเท่
โอ้โห มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
สวัสดีพี่หมูหยองครับผม
บักนี่ครับ
เอา
ว่ากูอีกกูกำลังนั่ง
ว่าเขายิ้วเขานะแต่เพื่อนมากินเขานะ
กำลั งตัดต่อคลิปอยู่ลูกเพ่แล้วกูเสดิร์ดตื่นเบิด
โอ้
โอ้ตายตายยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับอันนี้คือยัง
อันนี้ส่งมอบครับ มะพร้าว
โอ้เนาะ
มะพร้าว
โอ้สัวเนาะมาหอนนี่ก็บักเผามันไว้เดี๋ยวมัน โอ้ย
ว่าอยู่ทาหน้าทาอะไรทาไม่ใช่ไม่กิน
เงืดไหล
จำผมได้ไหมเนี่ย
จำโอ้ยไม่ได้จำเลยมึงใส่หมวกว่าวันนั้น
จำ
มันคนเดียวเลยมันคนเดียวเลย
ฮะ คอนเทนต์หยังกับบ่โทรมาบอกก่อนเว้ย
ผมโทรว่าแล้วเฮียอยู่ไหมผมไลน์
ถามว่ากูอยู่อูว่ากูนึกว่าสิเขามากินต้มไก่น้ำกันเนาะมันนี่ต้มไก่กินเลยเอาถือไว้ครับ
โอ้ขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณ
โอ้คน
นะ
ครับขอบคุณหลาย
เอาทำเนี่ย
ตอนแรกคิดว่ามันโดนกระทืบแล้ว
โบราณมีเหตุผลอยู่
แม่งไปนั่งกัน โอ้ตายตายเขา
ๆคือผมอะมาเนี่ยไม่อยากบอกเฮียไงมันคือมัน
ลูกน้อง อ๋ออยากมาแบบ
แบบเงียบๆมา
อีกลุคนึงอีกลุคนึงอีกลุคนึง
อยู่นี่
นี่ นักแสดงร่วมกับผมบักสองเศร้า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  นักแสดงร่วมกับผมอยู่บักสองเศร้ามานี่ก็เลยโอ้ยมากันมาแบบดีๆก็ได้เว้ยโอ้ยมาแบบดีเนาะปล่อยแม่แรงครับทับหัวเจ้าของวังหันเนี่ย กูยานที่พูดยานไปหมุนอยู่กันเนี่ยโอ้กดเจ๋เลยโอ้ตายอันนี้โอ้ยมาสุดได้เนี่ยโอ้ ปวดประสาทแต่ละคน
เอออยู่กับแนวผมเนี่ย
โคตรเท่โอ้ตาย
เอาถามพี่ครับพี่เป็นไงพี่แบบมันเหมือนไหมเมื่อกี้เนี่ย
ก็เหมือนอยู่แต่ผมเป็นคน ตรวจสภาพคนนะผมนะ
อันแน่ QC QC
ก็คืออยู่แต่ว่าผมบังเล็บเจ้านะแต่ว่าเฮ้ยมันบ่แม่นแล้วนะนี่ผมได้ทักลูกพี่กัน
QC มันธรรมดาที่ไหนอ่ะลูกน้องผมอ่ะ QC นะ
เออเนี่ยว่า
มี QC นะ
เล็บ งามนะเล็บงามก็เฮ้ยแบบสองประการสินะ
บ อกให้กูไปเบิงกูกับยานลูกพี่ผีบ้ามาหนาอูสันว่ามึงก็ย่างเอาไปเบิงก่อนที่มึงเด็กกูย่างเอาไปเบิงมันบอกคุยเลยแม่โอ้โคตรเท่เลยโอ้เงินสมองไหลนี่ครับนี่ครับวันนี้ก็โอ้ยินดีต้อนรับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆวันนี้มาเที่ยวหาอยู่ที่อู่หมูหยองเซเว่นเลซิ่งแบ็คหรือหมูหยอง 100%
โคตรเท่ โคตรเท่
เอาวะเอาวะเอาจังไหนวะ น้า
โอ้ดีใจมากเลย
ไม่ได้มาหาพี่หมูหยองเนี่ยพี่หมูหยองเนี่ยเป็นไอดอลของพวกผม
จุดประสงค์อย่าง อ๋อขอบคุณหลายๆขอบคุณ
เรื่องการแข่งรถโคตรเท่
โอ้ตายตายไอ้โปรดิวเซอร์มึงตัด
ว่าเราครับเกียร์เดียวครับเกียร์มั่วนะ
กลัวเมียมึงนะ
เกียร์มั่วว่าครับนะ
สองอันแรกสวยแต่อันที่สามมึงตัดออกแรกโปรดิวเซอร์มึงตัด
ไม่ใช่ผมเห็นคลิปบ่อยๆไงบักตั้มเพื่อมายืมเงินอยู่
อย่าบอกนะว่าสูสิมายืมตังค์กันอีกเนี่ย
สัก200,000นะพี่
ฮะ
สัก200,000
ฮับกูแน่ฮับกูแน่ฮับกูแน่
<laughs>
เออ
พอๆกันเลยกันตีเนี่ยเหรอ200,000นี่ไหม
โอ้ยอย่าย่องกูหลายสูหากินเส้นโอ้เนาะมาแบบธรรมดาบ่มาแบบโอ้โหพลิกพลิกพลิกเขาเอิ้นว่าพลิกเลยอ่ะตอนแรกกูก็ย่านเว้ยกูเห็นนางเหรียญเกียกที่ต้มอยู่หมดน่ะโอ้มันผู้ใดเนาะเสียเสีย
ตับ
โคตรเท่โคตรเท่อะ นะครับโคตรเท่นะเท่โคตรเท่อะ นั่นละ มื่อนี้ที่มาหานี่คือแวะมาหรือผ่านมาหรือว่ามาสิเฮ็ดคลิปอย่างนี้จังไง ครั้งแรกนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
แน่นอนฮะ
โปรโมทเลยโปรโมทละครเลย
ละครหยัง
ละคร จริงๆแล้วพวกผมเนี่ย
อ่ะฮะ
มาถ่ายละครอยู่บางปลาพี่
อ่ะฮะ
แล้วมันก็ใกล้สถานของพี่หมูหยองพอเราถ่ายละครเสร็จเราก็เลยบอกเออน้องมันก็เลยบอกเดี๋ยว
อ๋อ เรื่องอะไรรจนาตามหาเงาะป่า
เร็วนี้ครับ
เร็ว
เมียเก่าอันนี้เมียเก่าเฮ้ยเมียแก่
อ๋อไม่อยากกลับ
ละครเป็นละครสั้นสอนใจพี่เมียแก่ก็เดี๋ยวจะลงช่องของมันนี่แหละ
อ่าฮะอ๋อ อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วพอมันว่างเราก็เลยว่าอยู่ใกล้กับพี่หมูหยอง
อ๋อก็เลยแวะเข้ามาหน่อย
ก็เลยเข้าที่ค่ายพีเจบีพี่หมูหยองอาจจะจำผมไม่ได้
ครับ โอ้มันหลายคนตอนนั้นเวลาไป
แต่ผมจำได้แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยวันนี้ก็เลย
อ๋อเข้ามา
มีโอกาสเลยเข้ามาหา
เจอได้ โอ้ธรรมดาที่ไหนเนี่ยโอ้โหสาวโทรมาเนี่ยโอ้โหตายแล้วสาวโทรมาด้วยเนี่ยขนาดถ่ายคลิปอยู่อ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
แหน่แหน่แหน่
อะไรโคตรเท่อะ
คืออะไร
เดี๋ยวกันได้
รถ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 
เฮ้ยขยับรถเนี่ยไหนขยับรถหน่อยครับ
พอไปขยับดิ
เอาไหนไหนไหนไปขยับก็ได้ไม่ได้
อันไหนที่ถ่ายกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาอันนี้ให้ผมเลย
โอเคเอ้ย
ต่อเลย
กินทำไม
ฮะ
เป็นไร
ไม่รู้อยู่ๆกล้องก็ตกเมื่อกี้นู่นมันตกไปเองใช่เหรอ
มันฮ้อนมันฮ้อน
ฮ้อนครับ
มันฮ้อนครับมันฮ้อนมันฮ้อนมาก
เมื่อกี้เดี๋ยวไปเอาคลิปที่พี่ล่างด้วยมันตกไปเอง
อืม
มีแขกรับเชิญไปด้วยครับเนี่ย
หลายรอบแล้ว ผมก็เลยจับได้แค่เนี้ย
ไหนวะ
กดดิ
โอ้โหนี่ดาราเนี่ยปุ้ยเจบีเนี่ย
อ๋อวังหันมาเอามือสองมาอยู่แวะมาอยู่มาเกียงแต่งหน้า
เสียนี่ไส้นี่โอ้โหดังเลยเนี่ยเสียตัวนี้เสียขาดเนี่ย
เออ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเออ โคตรเท่โคตรเท่เลย
คือ
จานปุ้ยจานปุ้ยช่วงนี้จานปุ้ยกำลังมาอยู่
กำลังฮอต
กำลังฮอตกำลังฮอตเดี๋ยวจานปุ้ยเขาจะไปนี่แล้วเขาจะไปภาคอีสานแล้วเล่นหนังนะจานปุ้ยอ่ะ
เขาจะไปเล่นหนังแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาจะ
เออ จ้าง200เล่นถัง2,000อ่ะจานปุ้ยอ่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะ
พี่หมูหยองจ้างอะไรนะ
ฮะ
200
200
วันนี้ผมจ้างมา10 บาทพี่
ฮะ
ผมจ้างมา10 บาท
ค่าโกกุย เล่นเต็มที่ โคตรเท่เลย เออธรรมดาที่ไหน เน่เน่เน่โอ้ยรถเป็นยังไงมานี่
โอ้ยท่อแตกยับ
ท่อแตกอีกแล้ว โอ
นะครับเดี๋ยว้
ยตัวเนาะตัวพาสูโคตรเท่อีหลี
ปิดกล้องนะ
เอาบ่ปิดบอก
เอาก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับก็ เงาะป่าพาตะลุยนะครับก็มาแกล้งหมูหยอง ดูแล้วก็มีลูกน้องแกมาด่าเนาะมาด่า ผมก็ทำท่าครับไปเรื่อยเปื่อยบ้าๆว่องๆก็ทักมาหาแกใน Facebook นั่นแหละแกก็บอกว่าครับครับมาได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกแกว่าจะมาแบบในรูปแบบไหน
มาในรูปแบบไหน
เออก็คือแบบมาแบบไม่ได้เราจะต้องรถมา รถชน
ไม่ต้องไปกลัว
คือเนาะก็เราก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้ คือไม่ได้เตรียมอะไรมาอะไรคือมาเซอร์ไพรส์แก
มาดิบๆเลย
ดิบเลยคือคิดได้ก็มาเลยครับถ้าเราไปคิดมันไม่ได้คอนเทนต์นะครับคิดไม่ออกครับผม <laughs> ยังไงก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอาหลัง JB แล้วก็เงาะ
ป่าพาตะลุยครับผม
ครับพวกผมทีมงานเดียวกันครับก็ตาม ถ่ายหนังถ่ายละครไปเรื่อยๆครับก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับก็เป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับผม
ครับผม
โอเคครับงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับผมขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่หมูหยองขอบคุณครับ
ไอ้หน้า
หมี